สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามเที่ยงเที่ยงเนาะ ยังทันได้ขึ้นแต่ให้หน้าพี่น้องเอ้ย เขากะก่อยเบิดแหละ มานั่งถาเบาไข่เฮานะเกี่ยวนะขึ้นแล้วพี่น้องมานั่งถาเบาไข่ตัด เพิ่นน่าก็ได้สี่หาให้ ซุมเฮาผู้เกี่ยวก็ได้ สามสี่ให้ ตัดเอามันสิไวกว่าเกี่ยวเนาะพี่น้อง เพราะว่ามัน เป็นเครื่องเนาะ ซอยแห้งเกี่ยวไปนำพี่น้องเอ้ย คันสิจ้างคนกะ เงินบ่หลายเนาะ อันนี้ใครแน่ซื้อตั้งแต่น้ำมัน น้ำมันก็ร้อยบาทก็ได้ตัดบักเฮิงๆพี่น้องเอ้ย ตัดสองมื้อพู้นแหละร้อยบาท สองมื้อก็ได้หลายให้เติบ การสิจ้างคนก็เงินบ่หลายพี่น้องเอ้ยก็เลยเอาแบบนี้เอาเพราะว่าเครื่องจักรนะเฮาบ่ได้ซื้อเนาะเฮาบ่ได้ซื้อ ไปเอาน้ำป้าอยู่บ้านเวินคูน อยู่บ้านเจพอลล่าพู้นแหละพี่น้องเพราะว่าป้าเพิ่นเกี่ยวใกล้สิแล้วแล้วเพิ่นตัดใกล้สิแล้วแล้วยังหน้าสามสี่ไร่เพิ่นก็เลย ให้เอามาตัดเนาะเพราะว่าทางนี้มันยังหลาย เพิ่นแล้วเพิ่นก็สิมาซอย ตัดเอาพี่น้อง แดดแดดพี่น้องเอ้ย เม่นมาบอกน้องแคทในเด้อพี่น้องว่าฝนยังสิตกอยู่บ่เนาะ ฝนยังสิมาอยู่บ่ ครั้งแรกของเบาไข่คือกันได้นี่พี่น้องเอ้ยที่ได้ตัดเขา เป็นครั้งแรกผ่อนเขาก็อาจสิบ่ทันได้งามปานใดเพราะว่า มือแรกเนาะ มือแรกเลยกะ ครั้งแรกที่ได้ตัด อืม สิเริ่มจะใส่นะ <laughs> เจ้าก็มาเริ่มแต่พี่ไปตี้เฮ้ย
สบายดีพี่น้อง
ไหวบ่เฮ้ย
ไว้ละกด
ปวดแขนเพิ่นว่ะบ่ไหวปานใดว่าซั่น เสียงดังรบกวนก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ตัดเอาน่ะไปสามสี่รอบก็แล้วให้พี่น้อง เพราะว่า ข้าวเฮามันก็บ่ได้มีหญ้าเนาะ คันมีหญ้าก็ตัดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อันใบใบเครื่องมันน่ะถ้ามันมีหญ้ามันก็สิ บ่เข้าเนาะ อืมมันคาต้นไม้ เพราะว่าในนาก็มีต้นไม้หลาย ป้าลุงเอ้ย อืม ในนานก็มีต้นไม้หลายไว้หน้าไว้หลังอยู่ มีห่มเนาะคันบ่มีห่มก็มันแดดพี่น้องเอ้ยบ่มีหม้องพักหม้องเซา อันนี้ก็เอาไว้เป็นห่มเป็นเงา หากะไปสองเถื่อพี่น้อง หากะไปสองเถื่ออันนี้เถื่อที่สาม เถื่อที่สี่น่ะแล้วพี่น้องให้หนึ่ง คันให้คันให้บ่ใหญ่ก็บ่ฮอดบ่ฮอดสี่เถื่อเนาะ โป่งผ่อนเขาก็บ่ทันได้งามปานใดเพราะว่าเป็นมื้อแรกและก็ครั้งแรกของเธอ เพราะว่าป้าเราผัดเคยตัดเนาะพี่น้องอันนี้ผัดบ่ทันได้เคยตัด เดี๋ยวสิ้นโป่งผ่อนเขาก็งามเองพี่น้อง มันก็ซอยแห้งเกี่ยวไปได้หลายเด้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าคนคนผู้หนึ่งนะเนาะ สามารถตัดได้มื้อละสิบกว่าไร่ได้พี่น้องเอ้ย คันแบบว่า ตัดอะเลียรอนะขนาดบ่าวไข่ลงสวยๆยังได้สี่หาไร่ เพื่อน ออกมาแต่บ้านเพื่อเอางัวเอาหยังออกเนาะพี่น้อง เครื่องตัดหญ้าเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามา ประกอบเป็นเครื่องตัดเขาเนาะ เครื่องตัดหญ้า คันซื้อก็อยู่ในราคา สามหาสี่พันบาทนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเราบ่ได้ซื้อเนาะอันนี้ป้าเพิ่นให้เมื่อเอาของเพิ่นมาใช้ บ่มีเงินก็บ่บ่ต้องซื้อเพิ่นว่ามาเอาของข่อยเมื่อตัดโลดข่อยสิแล้วแล้วเพิ่นว่า ต่อพี่น้องต่อ คนตัดเราจะรอดไหมเนี่ย เอฟ ซี ถามมาว่าหน้ายังจะให้น้องแคทว่าซั่นยังหลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหากะเกี่ยวเขาได้สองซัมเมอร์เนาะ เกี่ยวลงมือทำอีทผัดฝนตกมาห้ำก็หยุดไปอีกพี่น้องเอ้ย หากะมาเริ่มเกี่ยวอีก เอฟ ซี ว่าอยู่ฝั่งไทยใส่แต่รถเกี่ยว แม่นอยู่พี่น้อง ประเทศลาวเฮา รถเกี่ยวมันก็แพงเนาะ กระสอบละหกสิบแม่นอยู่มันไวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า มันแพงอันนี้เฮาซื้อแต่น้ำมันพี่น้อง ร้อยบาทก็ได้ตัดมือสองมือ มันก็บ่ได้ถือก็ว่าเปลืองเนาะ มันก็ไวอยู่พี่น้อง คนหนึ่งก็ได้มือละสิบไร่เนาะ คันแม่นมีสองเครื่องก็ แฮงก็สิไวพี่น้องเอ้ย อันนี้ของป้าเพิ่นมีเครื่องเดียวเนาะ มีเครื่องเดียวก็ คันผู้หนึ่งเมื่อยแล้วก็ผู้หนึ่งเปลี่ยนตัดก็ใครอยู่พี่น้องอันนี้ เฮาตัดบ่เป็นเนาะ มีแต่บ่าวใครตัดคนเดียวเมื่อยแล้วเพิ่นก็เซา มื้อเช้านี้มื้อเช้านี้ใหม่ๆพี่น้องมื้อเช้านี้ใหม่ๆมันก็เลยมีแต่ดับกับดับพี่น้องเอ้ยบัดนี้บ่ดับแล้วพี่น้องเพิ่นเคยแหละ เพิ่นเคยแล้วลึงมือเลยเนาะเว้าง่ายๆก็ได้ ลึงมือแล้ว ฝนฟ้าอากาศก็ยังสิมีอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ ใครแต่ว่าเขามันบ่มีหญ้าพี่น้องอย่าตัดก็ได้ คันมีหญ้ามันก็บ่ตัด มีหญ้ามันก็ตัดบ่ได้ดอกพี่น้องคันมีหญ้านะ เพราะว่าหญ้ามันหลายเนาะ อันนี้ยังวันบ่ได้มีหญ้า โหเร่ง ใครแต่วันมีห่มลายเนาะพี่น้อง อย่าเฝ้าเบื่อกันเด้อพี่น้องยังดนอยู่จังสิแล้วเกี่ยวเขาก็ได้ ใครแต่วันมีห่มพี่น้องเอ้ยยามมื้อแลงเนาะ ใช้เครื่องตัดหญ้าให้เป็นประโยชน์พี่น้อง ผิดพลาด ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้เราก็สิได้อำลาพาจากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแคทแหน่เด้อป้าลุงเพื่อสิเป็นแรงเชียร์แรงใจน้องแคทเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย